รายชื่อ 23 นักเตะลิเวอร์พูลชุดที่จะลุยศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกงานนี้โมซาลาห์มาพร้อมกับอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ โดยวันที่ 7 มีนาคม 2567 หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ประกาศรายชื่อผู้เล่น 23 คนชุดลุยศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกที่จะต้องออกไปเยือนสปาร์ตาปรากจ่าฝูงลีกสูงสุดของเช็กแข่งขันในคืนนี้หรือตรงกับเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีของวันที่ 8 มีนาคมตามเวลาประเทศไทย ปรากฏว่า mohamedsalah ดาวยิงตัวเก่งจะกลับมาอยู่ในรายชื่อ 23 นักเตะของลิเวอร์พูลชุดนี้แล้วหลังจากเจ้าตัวเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงจนไม่ได้ลงสนามใน 4 เกมหลังสุดให้กับลิเวอร์พูลรวมถึงเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ ที่ต้องต่อเวลาพิเศษเอาชนะเชลซี 1-0 คว้าแชมป์แรกจากทั้งหมด 4 แชมป์ โดยล่าสุดหายเจ็บกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งแล้ว ส่วนคนที่เซอร์ไพรส์ในชุดนี้คือมาเตอุส มูเซียลอฟสกี้แนวรุกดาวรุ่งตัวเก่งชาวโปแลนด์วัย 20 ปีซึ่งกุนซืออย่าง jurgenklopp ได้ใส่ชื่อเข้ามาแบบพลิกความคาดหมายโดยมีลุ้นประเดิมนัดแรกในทีมชุดใหญ่โดยเบียดเจแดนเดนส์กองหน้าวัย 18 ปีที่แจ้งเกิดในช่วงหลังและทำ2ประตูให้ทีมชุดใหญ่ได้ใน FA คัพรอบ 5 เอาชนะเซาแธมป์ตัน 3-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยรายชื่อทั้ง 23 คนจะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเควิน เคเลเฮอร์ อาเดียน และ ฟาเบียน มาโลเซก กองหลังประกอบไปด้วยโจโกเมส เวอร์จิล ฟานได กัปตันทีม อิบราฮิมา โคนาเต้ คอตตา ซิมิคาร์ด แอนดรู โรเบอร์สัน จาเรล ควานซา และคอเนอร์ แบดลีย์กองกลางได้วาตารุ เอนโด โดมินิก โซบอสไล อเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ ฮาวิ เอเลียต บ๊อบบี้ คาร์ก เจมส์ แมคคอนเนล และลูอิส คูมาร์ ด้านกองหน้าประกอบไปด้วยลุย ดิอาร์ต ดาวิน นูเยส mohamedsalah โคดี กักโป เคก กอร์ดอน มาเตอุส มูเซียลอฟสกี้ ดาวรุ่งที่ติดทีมชุดนี้เข้ามาด้วยนั่นเอง